เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของศุลกากรยูไนเต็ดครับทีมจากโซนกรุงเทพตะวันออกโค้ชธงก็ย้ำกับลูกทีมนะครับว่าเกมที่เจอกับราชประชาในนัดแรกจะต้องกุมความได้เปรียบโดยการไม่เสียประตู ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลดิวิชั่นสองนะครับในโซนกรุงเทพตะวันออกโค้ชธง ธงชัย สุขโกกี หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสิงห์นายด่านเผยถึงความพร้อมก่อนเตรียมที่จะลงทำการแข่งขันเจอกับตราชดาราชประชา เอฟ ซี โดยเป็นการเผชิญหน้ากันเองของสองทีมแกร่งจากโซนเดียวกันนะครับนั่นคือโซนกรุงเทพตะวันออกขณะนี้ครับโค้ชธงกล่าวว่าทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บที่ติดจากเลกที่สองนอกจากนี้ก็มั่นใจว่าทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้ไม่ห่างกันเท่าไหร่พร้อมกับชี้ว่าแท็คติกของเหล่าบรรดาเฮดโค้ชจะเป็นตัวแปรสำคัญในการชี้ชะตาผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปอย่างไรก็ตามครับโค้ชจอมวางหมากยังได้ย้ำเกมในนัดแรกกับลูกทีมด้วยว่าจะต้องทำประตูให้ได้และห้ามเสียประตูโดยเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เสียเปรียบเรื่องของกฎ away goal ส่วนเกมระหว่างศุลกากรยูไนเต็ดที่เจอกับราชประชานะครับถูกจับสลากให้อยู่ในสาย บี จะลงทำการแข่งขันในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ผู้ชนะของคู่นี้จะผ่านเข้าไปพบกับผู้ชนะของคู่ระหว่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับหรือว่าจามจุยีจามจุรียูไนเต็ดในรอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไปด้วยครับ ในช่วงเลกที่สองนะครับศุลกากรยูไนเต็ดทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกลายมาเป็นการจบอันดับรองจากฝูงของโซนนี้ได้สำเร็จนะครับถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชธง ธงชัย สุขโกกีนะครับ